มาดูเรากลับเข้ามาสู่ช่วงของสาระความรู้ พี่นักกรครับขณะนี้เนี่ย พี่นักกรหลายท่านได้สอบถามมาในเรื่องของทุเรียนซึ่งมันแสดงอาการใบแก่ใบในเหลือง ผมก็จะถามต่อไปว่าแล้วทุเรียนเหล่านั้นแตกใบอ่อนหรือไม่ก็ตอบได้ว่าไม่แตกใบอ่อนเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ย โรคที่กำลังสร้างความเสียหายให้กับทุเรียนแล้วก็มีโอกาสที่จะถึงขนาดล้มหายตายจากได้เลยก็คือโรคเน่าคอดิน คือเราต้องเข้าใจนะครับว่ามันเป็นความหมายโดยตรงแล้วว่าโรคที่เกิดขึ้นกับลำต้นที่อยู่ตรงระหว่างพื้นดินกับพื้นด้านบนคืออากาศเราเรียกว่าโรคเน่าคอดิน โรคนี้เกิดจากเชื้ออะไรเกิดจากหลายเชื้อครับก็จะเป็นไฟทอปธอราเป็นเชื้อราพิเทียม เป็นโรครากขาวเทาอย่างเช่นเป็นโรคที่มาจากยางพาราเป็นสโกโรเตียมเป็นราเม็ดผักกาด ในขณะนี้กระแสอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของเชื้อฟิวซาเรียมซึ่ง สามารถที่จะเข้าไปทำลายในระบบรากได้เขาเข้าในดินคือประเด็นตรงนี้ผมจะตัดออกไปก่อน ต้องเข้าใจนะครับว่าสาเหตุของทุเรียนที่แสดงอาการไม่แตกใบอ่อน เวลาที่พี่น้องเกษตรกรเข้าสวนเนี่ยท่านจะเห็นข้อสังเกตว่าทุเรียนในสวนของเราต้นที่แตกใบอ่อนได้เนี่ยจะเป็นภาวะปกติตามรอบของการแตกเหมือนเวลานี้เนี่ยทุเรียนต้องแตกใบอ่อนถ้าต้นไหนไม่แตกใบอ่อนเนี่ยเราต้องเข้าไปดูแล้วครับ อันนี้คือลักษณะเงื่อนไขที่เราสังเกตต่อมา ใบแก่ภายในจะเริ่มเหลือง แล้วก็มีอาการค่อยๆทยอยร่วงอย่างช้าๆอาการดังกล่าวนี้จะค่อยๆเป็นค่อยๆเป็น ประการต่อมา ลักษณะของ เมื่อเกิดการแตกยอดขึ้นมาหรือแตกแขนง พอเขาแตกยอดหรือแตกแขนงแขนงหรือยอดเหล่านั้นก็จะแสดงอาการฝ่อแห้งไป นี่คืออาการถึงขั้นรุนแรงแล้วใบเหลืองแล้วก็จะต้องล้มหายตายจากกัน สาเหตุของการที่เกิดแสดงอาการดังกล่าวเหล่านี้เขาจะเป็นไปอย่างช้าๆเพราะ เชื้อรา เชื้อราที่ผมได้อธิบายมานั้นเข้าไปทำลายในระบบของท่ออาหาร ท่ออาหารก็คืออยู่ที่เปลือกด้านนอก ต้องเข้าใจนะครับว่าในส่วนของใต้จากเปลือกลงไปเนี่ยมันเป็นท่ออาหารแต่ในสุดเป็นท่อน้ำเขาถูกทำลายเมื่อถูกทำลายระบบการส่งน้ำส่งอาหารก็ถูกทำลายตามไป พูดกันในภาษาอย่างเราก็คือต้นมันโทรมไม่ตายแต่มันก็ไม่ไม่พัฒนาต่อไปเพราะฉะนั้นเมื่อท่านพบอาการผิดปกติ มีบางท่านก็ส่งภาพมาถาม ผมอยากจะให้ดำเนินการตามขั้นตอนนี้คือหนึ่งท่านจะต้องลง ไปตรวจ ว่าด้านบนด้านลำต้นมีอาการเป็นแผลเน่าอันเกิดจากเชื้อราไฟท็อปหรือฟลาหรือฟิวซาเรียมไหมอันนี้คือตัดประเด็นว่าไม่มี ประการที่สองท่านก็จะต้องเริ่มขุดลงไปในตรงบริเวณพื้นดิน ตรงบริเวณตำแหน่งโคนต้นคือต้องขุดแล้วค่อยๆแซะตามลงไป เมื่อท่านตามลงไปนั้นท่านจะเห็นครับว่ามีอาการเน่า เป็นเปลือกสีน้ำตาลดำมีอาการฉ่ำบางครั้งมีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวมีกลิ่นเหม็น บางครั้งเนี่ยพอเราเริ่มขุดลงไปเหมือนกับหน้าดินเนี่ยมันจะเป็นดินธรรมดาแต่พอเราลงไปด้านล่างเราจะเริ่มเห็นเป็นดินเหนียว เราจะต้องลอกดินตรงนี้ออกให้หมดนะครับหลายท่านบอกเอาเดี๋ยวมันก็ตายสิคือยังไงก็ตายอยู่แล้วครับแต่ถ้าเราไม่ทำเนี่ย มันยิ่งตายใหญ่แต่ถ้าเราทำมันจะรอด การที่เราเปิดเอาดินออกนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่จะนำเอาเชื้อ ที่หมักหมมอยู่เนี่ยให้ถูกอากาศถูกน้ำชะล้างถูกแสงแดดทำให้ต้นแห้ง เชื้อก็จะไม่ขยายพันธุ์ หลังจากนั้นเมื่อเราเปิดลงไปแล้วเนี่ยนะครับต้องตามไปจนกระทั่งถึงตำแหน่งที่เป็นรากตีนตะขาบหรือลำต้นเราก็จะใช้สารเคมีจะเป็นในส่วนของสารเคมีในการควบคุม เชื้อราไฟทอปธอราครับอาจจะเป็นในกลุ่มของเมทาลักซิลซึ่งมีกันมากมายหลายในแต่ละบริษัทหรือจะเป็นในกลุ่มของกรดฟอสฟอริกคือโพลีอะฟอสหรือจะเป็นในกลุ่มของตัว ฟอสโฟนิกก็คือนิวฟอสหรือจะเป็นในส่วนของฟอสเอทิลอลูมิเนียม นะครับอย่างเช่นของเอราวัณก็จะมีในส่วนของ ตัว ฟอสเอทิล เราก็จะดำเนินการในการที่จะใช้ในอัตราเข้มข้น คำว่าอัตราเข้มข้นก็คือเราเคยผสมยาในอัตรา ห้าร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรเราก็จะทำการผสมในอัตราห้าร้อยกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำไปราดไปทาหรือไปเทก็แล้วแต่ครับในตำแหน่งตรงนั้นเพื่อควบคุมเชื้ออย่างรวดเร็ว การดำเนินการเช่นนี้เนี่ยจะทำให้หนึ่งสารเคมีจะไปควบคุมการขยายพันธุ์ของเชื้อรา ที่เป็นสาเหตุโรคพืช สอง อากาศ เมื่อเราเปิดดินออกอากาศหรือออกซิเจนลงไปเนี่ยเขาจะมีส่วนทำให้เชื้อไม่เกิดการขยายพันธุ์ แล้วก็สาม การดำเนินการเปิดหลุมนั้นเราก็จะเจาะร่องระบายน้ำนำเชื้อออกจากโคนต้นเมื่อสภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยต่อการขยายพันธุ์ของเชื้อโรคมันก็จะหยุดการระบาดเราจะดำเนินการตรงนี้เสร็จ ก็คือใช้เวลาประมาณห้าวันเจ็ดวัน หลังจากนั้นเราก็ไปติดตามดูอาการ ผมอยากจะนำเรียนว่าสิ่งที่ท่านต้องเข้าใจคือ เมื่อเราขุดลงไปเนี่ยมันจะเป็นรูเป็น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 หลุมเราจะต้องเจาะเอาน้ำเสียตรงนี้ออกให้ได้นะครับคือไหลลงไปตรงไหนก็แล้วแต่ไปในที่ต่ำ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ในส่วนของเชื้อไตรโคเดอร์มา เราใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาในอัตราเข้มข้นครับท่านอาจจะไปผสมปุ๋ยหมักคลุกเคล้ากันไว้สัก สองสาม คืน อย่างเช่นอ่าไตโคเดอร์มาคือไตซานหนึ่งกิโลเอาไปผสมกับปุ๋ยหมักสักร้อยกิโลคลุกเคล้า ในที่ร่ม ลดน้ำนะครับลดน้ำ แล้วก็กลับกองจนกระทั่งเห็นเป็นเชื้อราสีขาวเราก็เอาตัวนั้นแหละครับมาทำการ กองอยู่ในหลุมที่เป็นตัวที่เราขุด หรือท่านอาจจะใช้ในส่วนของ ไตซานละลายน้ำแล้วก็ลาดลงไป หนึ่งกิโลต่อน้ำสองร้อยลิตรเราก็ลาดลงไปในตำแหน่งตรงโคนนั้น เราทำหลังจากที่เราทาสารเคมีไปแล้วประมาณสัก สิบวันก็ใช้ได้แล้วครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องติดตามอาการต่อไป คือถ้าในกรณีที่แผลยังไม่แห้งดีเราก็อาจจะทาสารเคมีหรือพ่นสารเคมีสักสองครั้ง และเราก็จะลงยาเชื้อเราจะปล่อยให้เขาอยู่ตรงนี้ โดยที่เราจะไม่กลบนะครับต้องเข้าใจว่า นอกจากสารเคมีจะมีอากาศมีความแห้งฝนที่ตกหรือน้ำที่ไหลลงเนี่ยจะชะเอาเชื้อออกเมื่อสิ่งแวดล้อมไม่เอื้อมหน่วยเขาก็จะไม่มีการระบาด นี่คือสิ่งที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรประสบความความสำเร็จในการควบคุมโรคนี้แล้วถือว่าณเวลานี้ เริ่มมีความเสียหายอย่างรุนแรงเราจำเป็นที่จะต้องนำเอาเรื่องนี้มานำเสนอกรณีในการป้องกันกำจัดโรคเน่าคอดินของทุเรียนกลับมาดูประเด็นคำถามจากพี่น้องเกษตรกรที่เป็นข้อสงสัยนะครับนั่นก็คือเรื่องของปัจจุบันเนี่ยการใส่ปุ๋ย หรือการใส่ปุ๋ยทางดิน โดยเฉพาะปุ๋ยเคมี มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะทีเดียวกระแสในแต่ละกระแสก็มีความแตกต่างกัน เรื่องนี้ก็มาจาก บรรดาโลกของสื่อโซเชียลมาจากนักวิชาการมาจากผู้เชี่ยวชาญที่ได้ให้สาระความรู้แล้วก็เป็นความหลากหลายจนกระทั่งทำให้ร้านหรือตัวพี่น้องเกษตรกรก็เผยแพร่กันต่อไป แต่ในหลักการสำคัญนั้นผมคงไม่ก้าวล่วงนะครับแต่ผมจะอธิบายเฉพาะในส่วนของ บริษัทออร์แกนิกหรือปุ๋ยคนเขียว คือเราต้องเข้าใจว่าในทุกวันนี้ เราทราบกันนะครับว่ากระแสของอินทรีย์เคมี คำว่าอินทรีย์ก็คือการไป เติมอินทรีย์วัตถุ แล้วก็จะมีส่วนในการไปปรับปรุงโครงสร้างของดินทางกายภาพความร่วนซุยความโปร่งอากาศการเก็บความชื้นการไปเพิ่มจุลินทรีย์นี่คือคุณสมบัติของอินทรีย์ บริษัทคนเขียวมีสูตร สิบ สาม สาม เป็น ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเพราะภายใต้เงื่อนไขว่าในปุ๋ยนั้นจะต้องมีอินทรีย์วัตถุเกินในส่วนของ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปมีสารเคมีในปริมาณที่ต่ำแต่ว่าถ้าหากว่าเราไปดูอีกสูตรหนึ่งกับกรณีทุเรียนที่จะใช้ในการบำรุงใบสร้างใบหลังเก็บเกี่ยวหรือทุเรียนต้นเล็กหรือใบผลต้นเล็ก ก็จะเป็นปุ๋ยเคมีคือสูตร ยี่สิบ สี่ สี่ มีไนโตรเจน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีฟอสฟอรัส สี่ และก็โพแทสเซียม สี่ อันนี้ก็เราก็จะใช้กับการสร้างใบหลังไม่ได้เร่งอะไรมาก ทุเรียนเล็ก แต่เป็นปุ๋ยเคมีนะครับ เพราะเขามีธาตุอาหารในปริมาณที่สูง แต่มีอินทรีย์วัตถุต่ำ คือคนเขียวเนี่ยจะใช้อินทรีย์วัตถุเป็นตัวฟิลเลอร์ เขาเรียกว่าตัวผสม มีธาตุอาหารทั้งหมด สมมติว่า ยี่สิบแปด เปอร์เซ็นต์ อีกทั้งหมดที่เหลือโดยทั่วไปก็จะเป็นดิน เป็นดินปั้นเม็ด แต่อันนี้จะเป็นอินทรีย์วัตถุด้วย ทีนี้เรามาดูในเงื่อนไขครับ สูตรต่อมา ประเด็นคำถามก็คือทำไมเดี๋ยวนี้การใช้ปุ๋ยเนี่ยมันมีหลากหลายเหลือเกิน แต่หลักการสำคัญก็อยู่ตรงนี้ว่า ถ้าเราจะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ อย่างเช่นคนเขียวสูตร สิบห้า สิบห้า หรือ สิบเจ็ด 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 นั่นหมายความว่าเป็นการบำรุงโดยทั่วไป ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมจะอยู่ในสัดส่วนที่เท่ากัน คือมีจำนวนเท่ากัน อย่างเช่น สิบห้า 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 หรือ สิบเจ็ด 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 ประเด็นนั้นเราทราบดีครับว่าส่วนของการใส่ คือปัจจุบันเนี่ยเราก็จะให้ธาตุอาหาร แต่จริงๆแล้วถูกต้องไหมไม่ใช่สูตรสำเร็จครับ ด้วยเหตุว่าพี่น้องเกษตรกรที่ต้องการที่จะหาคำตอบว่าท่านใช้ปุ๋ยสูตรใดถูกต้อง ท่านจะต้องส่งตัวอย่างดินในสวนของท่านไปตรวจ การส่งดินไปตรวจนั้นเราจะต้องเก็บอย่างถูกต้อง คือเก็บอย่างน้อยกระจายทั่วสวนทัก ยี่สิบ จุด แล้วก็มีความลึกลงไปนะครับ นำเอาดินเหล่านั้นมาคลุกเคล้าแล้วก็ส่งตัวอย่างไปตรวจ กรณีของการที่เรายังไม่ได้เก็บตัวอย่างดินไปตรวจ เราก็จะไม่รู้ว่าในปริมาณธาตุอาหารของเรามีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น สูตรเสมอก็คือการใช้ไนโตรเจนในระดับปานกลาง ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียม ส่วนต่อมา สูตรที่เราจะพบเห็นแล้วก็เป็นกระแสอยู่ในทุกวันนี้ ก็คือสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบ สิบห้า ห้า ยี่สิบ ของคนเขียวนั้นมาจากในงานวิจัยเป็นโครงการที่เขาเรียกว่าเป็นโครงการศึกษาในสมัยที่ผมยังรับราชการนะครับ เป็นโครงการไทยเยอรมัน เขาเก็บตัวอย่างใบผลไม้ใบมังคุดไปทำการตรวจแล้วก็พบว่าในระยะของการพัฒนาผลเนี่ยสูตรที่ดีที่สุดและตรงกับชนิดหรือความต้องการของมังคุดก็คือไนโตรเจนประมาณ สิบห้า ฟอสฟอรัสต้องการใช้น้อยมากในระยะผลก็คือ ห้า และก็ในส่วนของตัวท้ายก็คือ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นสูตรนี้จึงกลายเป็นสูตรที่ใช้ในระยะการพัฒนาผลนะครับ ผมอธิบายอย่างนี้ เพราะว่าในระยะผลนั้น ฟอสฟอรัสอยู่ในปริมาณที่ต่ำ ปัจจุบันก็มีบรรดาผู้เชี่ยวชาญและนักวิชาการก็ออกมานำเสนอว่าพี่น้องเกษตรกรนั้นได้มีการใช้ปุ๋ยตัวกลางหรือฟอสฟอรัสตกค้างสะสมในดินเป็นจำนวนมากมาย เรียกว่ามีมากมายเหลือเหลือใช้ทีเดียว ก็เลยแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรเกิดการประหยัด โดยการลด ตัวกลางลงมา แต่ก่อนอื่นนะผมต้องนำเรียนนะครับว่า กรณีฟอสฟอรัสที่ตกค้างอยู่ในดินนั้น ต้องเข้าใจว่าเขาอยู่ในรูปที่พืชเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะนำเอาฟอสฟอรัสตัวนี้มาใช้ เราก็จะต้องหาสารอย่างเช่นตัวฮิวมิก ตัวฟูลวิก หรือสารอินทรีย์ไปช่วยปลดปล่อยเท่านั้นเอง ดังนั้นในส่วนของสูตร ต่อมา จึงกลายเป็นสูตรที่เราจะพบฟอสฟอรัส ในปริมาณที่ต่ำ แต่สำหรับสวนที่ต้องการที่จะเร่งคุณภาพการสะสมการอั้นยอด คือให้ใบน้อยลงให้ยอดแก่เร็ว ให้ออกดอกเร็วก็จะเป็นคนเขียวสูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ อันนี้คือคือสูตรที่ต้องเข้าใจว่าไนโตรเจนลดลงก็จะไปลดฮอร์โมน จี เอ หรือจิบเบอเรลลิกแอซิด ตัวกลางฟอสฟอรัสก็จะไปทำหน้าที่ให้เนื้อเยื่อใบส่วนยอดแก่เร็วยอดอั้นเร็ว ส่วนโพแทสเซียมก็จะทำให้ออกดอก สูตรสุดท้ายคือ สิบห้า ห้า สามสิบห้า คือเดือนสุดท้ายก่อนการเก็บเกี่ยว เพราะโพแทสเซียมเป็นส่วนที่จะช่วยในเรื่องของการสุกแก่เร่งความหวาน นี่คือ การพิจารณาในการเลือกใช้สูตรปุ๋ยของ บริษัทออร์แกนิกหรือปุ๋ยคนเขียว ส่วนประเด็นที่ท่านได้ถามนะครับว่าและถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยสูตรเร่งดอกละ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เนี่ยทุเรียนจะออกดอกได้ไหมออกดอกได้แน่นอนครับ เพียงแต่ว่าในระบบของการออกนั้นเนี่ยเขาอาจจะต้องออกไปตามความสมบูรณ์ของเขาเอง แต่กรณีที่เราให้หรือเราใส่เป็นการใส่ในเชิงปรับระบบเพื่อที่จะให้ออกในเวลาที่เราต้องการหรือเวลาที่เขาสมบูรณ์เพียงพอ คือเราต้องเข้าใจเรื่องครับว่าทุเรียนจะออกดอกได้เนี่ยมันเป็นความสมบูรณ์ คือมีใบที่มีอายุครบสามเดือน มีการสะสมแล้วก็เป็นใบแก่ ปริมาณใบมากก็จะออกดอกได้มาก ปริมาณใบน้อยก็จะออกดอกได้น้อย สำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ